เวลาเราพูดเรื่องเงินเงินทองทองนี่ส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงแต่ตัวเลข งบประมาณการลงทุนอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ แต่บ่อยครั้งเลยนะเอ่อการตัดสินใจเรื่องเงินของเราเนี่ย มันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย คืออารมณ์ความรู้สึกที่บางทีเราเองก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำสุขภาพการเงินกับสุขภาพใจนี้มัน อืม ไปด้วยกันจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ เรื่องนี้สำคัญมาก แล้วแหล่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ก็มาจากบทสรุปหนังสือ My Money My Way การเงินฉันมันแย่ เลยพลิกชีวิตเป็นตัวแม่ด้านการเงินนะครับ ซึ่งเขาจะพาเราไปดูความสัมพันธ์ที่มันเอ่อซับซ้อนระหว่างเงินกับอารมณ์ แล้วก็ชี้ว่าจริง ๆ แล้วการเข้าใจตัวเองนี่แหละ คือกุญแจสำคัญเลย
อ๋อค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือ อยากจะเข้าใจให้มากขึ้นว่าทำไมบางทีเรื่องเงินมันถึงรู้สึกแบบ ติดขัดจังเลย มันน่าปวดหัวเนาะแล้วเราจะเปลี่ยนมุมมองเรื่องนี้ยังไงได้บ้าง โดยเฉพาะการหันมามองความต้องการลึกๆของตัวเองจริง ๆ แทนที่แบบกดมันไว้หรือใช้เงินไปแก้ปัญหาผิดจุดอะไรแบบเนี้ยค่ะ โอเค งั้นเรามาแกะประเด็นแรกกันเลยนะคะ เรื่องอารมณ์กับการใช้เงินเนี่ย หลายครั้งเลยที่เราใช้จ่ายไปมันไม่ใช่เพราะจำเป็นจริง ๆ นะ แต่เป็นเพราะความรู้สึกบางอย่างข้างใน เช่นกลัว กลัวไม่พอ กลัวดูไม่ดี อาย หรืออยากให้คนอื่นยอมรับ มันเหมือนมีเงาในใจคอยบอกให้เราใช้เงินแปลกๆอะค่ะ
ครับ ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ หนังสือเขาชี้ว่าไอ้ความกังวลหรือพฤติกรรมทางการเงินแปลก ๆ ของเราเนี่ยเออมันมักจะมีรากมาจากประสบการณ์ในอดีตที่ฝังใจเราทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคงไม่ปลอดภัย ไม่ใช่แค่ดูจากเงินในบัญชีตอนนี้อย่างเดียวนะครับ เช่น บางคนโตมาแบบที่บ้านเงินขาดตลอด ก็อาจจะกลายเป็นคนขี้เหนียว ไม่กล้าใช้เงินเลย หรือตรงข้ามเลยคือใช้แบบฟุ่มเฟือยสุด ๆ เพื่อชดเชยความรู้สึกขาดในวัยเด็ก คือการไม่รู้เท่าทันปมพวกนี้ มันก็ทำให้เราพยายามใช้เงินเติมช่องว่างทางอารมณ์ไปเรื่อย ๆ แบบไม่รู้จบ
อืม ฟังดูแล้วลึกซึ้งเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ครับ แล้วถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ขึ้น หัวใจสำคัญจริง ๆ มันเลยไม่ใช่แค่การประหยัดอย่างเดียวนะครับ แต่คือการกลับมาถามตัวเองจริง ๆ จัง ๆ ว่า เราอยากให้เงินช่วยให้ชีวิตเราเป็นยังไง ไม่ใช่แค่แบบเอาตัวรอดไปวันๆ แต่ต้องหาทำไมที่มันมีความหมายจริง ๆ เป็นเป้าหมายที่ตอบโจทย์คุณค่าชีวิตเรา เช่น อยากมีอิสระ อยากมีเวลาให้ครอบครัว หรืออยากสร้างความมั่นคงจริง ๆ ไอ้เข็มทิศชัดๆ แบบนี้แหละครับ จะเป็นแรงขับที่ทรงพลังกว่าแค่ตั้งเป้าตัวเลขเฉย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเปลี่ยนจากการมองว่าเงินคือข้อจำกัด มาเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองเนาะ พอเราเห็นภาพชัดๆ ว่าชีวิตที่ดีขึ้นในแบบของเราเป็นยังไง มันน่าจะทำให้การมีวินัยเรื่องเงินมันรู้สึกเหมือน อืม การเดินทางไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ไม่ใช่แค่การอดทนอดกลั้นอย่างเดียว แบบแทนที่จะบอกตัวเองว่าห้ามซื้อกาแฟแพงๆ ก็เปลี่ยนเป็นเก็บเงินส่วนนี้แหละจะได้ไปเที่ยวที่อยากไป อะไรแบบนี้มันเชื่อมโยงกันชัดเจนขึ้น
ใช่เลยครับ มันคือการเชื่อมโยงการกระทำปัจจุบันกับเป้าหมายที่มีความหมาย
และในทางปฏิบัติล่ะคะ หนังสือเขามีเครื่องมืออะไรแนะนำบ้างที่จะช่วยให้เราจัดการเรื่องนี้ได้ดีขึ้น
มีหลายอย่างน่าสนใจเลยครับ อย่างแรกคือปฏิทินคุมงบประมาณ
อ๋อ ปฏิทินต่างจากทำบัญชีทั่วไปยังไงคะ
คือมันต่างตรงที่ช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมค่าใช้จ่ายทั้งปีเลยครับ ทั้งรายจ่ายประจำแล้วก็รายจ่ายที่ไม่ประจำไม่สม่ำเสมอ เช่น ค่าประกัน ค่าภาษี ค่าซ่อมบ้าน ซ่อมรถอะไรพวกเนี้ย การเห็นภาพล่วงหน้ามันช่วยลดความกังวลได้เยอะ แล้วก็ทำให้เราเตรียมตัวได้ดีขึ้น ไม่ใช่แบบตกใจตอนบิลมาถึง
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนลดความไม่แน่นอนลงไปได้เยอะ แล้วเรื่องประเภทนักจ่ายล่ะคะ อันนี้น่าสนใจ มันช่วยให้เข้าใจตัวเองยังไง
อันนี้ก็เป็นการชวนให้เราลองดูพฤติกรรมตัวเองครับ คร่าวๆก็มีสี่แบบ เช่น นักจ่ายรีไซเคิลคือพวกซื้อมาแล้วรู้สึกผิดเอาไปคืนบ่อยๆ มันสะท้อนความไม่มั่นใจ กลัวตัดสินใจพลาด นักกักตุนก็จะกลัวเงินหมด ไม่กล้าใช้ ทั้งที่มีพอ อันนี้ก็สะท้อนความรู้สึกไม่มั่นคงลึกๆ นักซื้อใจเร็ว นี่คือตัดสินใจปุ๊บปั๊บ เอาความพอใจทันที อาจจะเบื่อเบื่อๆหรืออยากให้รางวัลตัวเอง แล้วก็นักช็อปขี้เบื่อ คือซื้อของใหม่เรื่อยๆ ต้องการความตื่นเต้น การรู้ว่าเราเป็นแนวไหนเนี่ย ไม่ใช่จะมาตัดสินกันนะครับ แต่เพื่อให้รู้ตัวว่า เอ๊ะ อารมณ์ไหนมันกำลังขับเคลื่อนเราอยู่
การรู้ตัวนี่สำคัญจริง ๆ ค่ะ ก้าวแรกเลย แล้วมีเครื่องมืออื่นอีกไหมคะ
อีกอันที่คลาสสิกแต่ยัง work เสมอนะครับ คือระบบซองเงินสด
อ๋อ ใช้เงินสดเหรอคะ ในยุคดิจิทัลเนี่ยนะ
ใช่ครับ ในยุคที่เราแตะบัตรกดโอนง่ายๆ เนี่ย การกลับมาใช้เงินสดจริง ๆ ที่แบ่งใส่ซองตามหมวดหมู่ค่าใช้จ่าย มันทำให้การใช้เงินมันรู้สึกได้จริง ๆ เห็นเงินมันหายไปจากซองจริง ๆ ช่วยให้เรามีสติขึ้นเยอะเลย ควบคุมการใช้เงินเกินตัวได้ดีขึ้น เพราะมันมีความเจ็บเล็ก ๆ ตอนควักเงินออกไปจริง ๆ นะครับ
นึกภาพออกเลยค่ะ มันจับต้องได้มากกว่า แล้วเรื่องใหญ่ ๆ อย่างหนี้หรือการเกษียณล่ะคะ อันนี้มันเชื่อมกับอารมณ์ยังไงบ้างคะ
เชื่อมโดยตรงเลยครับ อย่างการจัดการหนี้เนี่ยก็มี สอง วิธีหลักๆ ที่ตอบสนองอารมณ์ต่างกัน วิธีหิมะถล่ม snowball คือจ่ายก้อนเล็กสุดก่อน อันนี้ช่วยสร้างกำลังใจ ชนะเล็กๆ บ่อยๆ เหมาะกับคนต้องการแรงกระตุ้นทางใจ ส่วนวิธีเกรดหิมะ avalanche คือจ่ายดอกเบี้ยสูงสุดก่อน อันนี้สมเหตุสมผลทางตัวเลขที่สุด เหมาะกับคนเน้นประสิทธิภาพ ส่วนการเกษียณก็มองใหม่ว่าไม่ใช่แค่หยุดทำงานตอนอายุ หกสิบห้า แต่คือการสร้างความมั่นคงทางการเงิน ที่ทำให้เรามีอิสระออกแบบชีวิตที่ต้องการได้ จะทำงานต่อหรือไม่ทำก็ได้ มันคือการเอาเงินกลับไปเชื่อมกับทำไมของเราอีกทีนั่นเองครับ
ฟังดูแล้วสุดท้ายความสำเร็จทางการเงินในมุมมองของหนังสือเล่มเนี้ย มันหน้าตาเป็นยังไงคะ ถ้าไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขเยอะ
ครับ หนังสือสรุปไว้ดีมากเลยครับว่าความสำเร็จจริง ๆ มันมี สาม อย่าง คือ หนึ่ง. ความมั่นคง security คือการมีทางเลือกไม่ต้องติดกับดักหนี้ หรือสถานการณ์ที่เราไม่ต้องการ สอง. ความชัดเจน clarity คือรู้ว่าอะไรสำคัญจริง ๆ ในชีวิตเรา และเราต้องการให้เงินมารับใช้เป้าหมายนั้นยังไง และ สาม. ความมั่นใจ confidence คือเชื่อมั่นในการตัดสินใจเรื่องเงินของตัวเอง ไม่ใช่ทำตามๆกันหรือกังวลตลอดเวลา
อืม ฟังดูแล้วมันไม่ใช่การไปถึงเส้นชัยนะคะ แต่เหมือนเป็นการเดินทางที่เราต้องเรียนรู้ ปรับตัว เติบโตไปเรื่อยๆ เป็นการสร้างชีวิตที่เราพอใจมีความสุขกับมันจริง ๆ มากกว่า สรุปแล้วการเงินก็เหมือนเป็นเครื่องมือชิ้นหนึ่งนะคะ ไม่ใช่เจ้านาย ไม่ใช่ศัตรู เราแค่ต้องเรียนรู้ที่จะใช้มันอย่างเข้าใจเพื่อสร้างชีวิตที่ดี มีความหมายในแบบของเราเอง
ใช่เลยครับ และคำถามสำคัญที่เราอยากทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับ ก็คือ ถ้าหัวใจของการจัดการเงิน คือการเข้าใจอารมณ์ตัวเอง แล้วก็รู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญจริง ๆสำหรับชีวิตเรา แล้ววันนี้เราจะเริ่มสำรวจความสัมพันธ์ของเรากับเงินยังไงได้บ้าง อาจจะเริ่มจากคำถามง่ายๆ แค่ข้อเดียวก็ได้ครับ เพื่อปูทางไปสู่การสร้างชีวิตในแบบที่เอ่อเราปรารถนาอย่างแท้จริง